สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็อยากให้ทุกท่านได้รู้จักพืชชนิดหนึ่งซึ่งน่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือผำค่ะ ผำเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไข่น้ำ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Wolffia ค่ะ ผำคืออะไร ผำจะเป็นพืชน้ำนะคะ มีลักษณะมองไกลๆเนี่ยจะเหมือนจอกแหน แต่ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีลักษณะเหมือนกับไข่น้ำเป็นเม็ดกลมๆสีเขียว ขนาดเล็กมากเลยค่ะ เพียงแค่ 0.5 ถึง 1.5 มิลลิเมตร แต่ไข่น้ำตัวนี้นะคะ มันมีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพอย่างยิ่งค่ะ ปัจจุบันเราเรียกไข่น้ำว่าเป็น superfood เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไข่น้ำมีคุณสมบัติเป็น superfood เพราะเขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะโปรตีน ผำมีโปรตีนสูงถึง 20-40% แต่ปริมาณโปรตีนเนี่ยค่ะ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแหล่งที่อยู่ของผำและก็สิ่งแวดล้อมในการเลี้ยงนะคะ ซึ่งปริมาณโปรตีนที่อยู่ในผำเนี่ยค่ะ ก็มีปริมาณที่สูงกว่าไข่และก็เนื้ออีกนะคะ นอกจากนี้ก็มีสารอาหารอื่นๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นใยอาหาร ไขมัน แป้ง วิตามิน และแร่ธาตุ โดยเฉพาะมีแร่ธาตุแคลเซียม และมีสารเบต้าแคโรทีนในปริมาณสูงค่ะ ในส่วนของกรดอะมิโนนะคะ เราพบว่าผำเนี่ยมีกรดอะมิโนถึง 17 ชนิด ซึ่งใน 17 ชนิดประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นและไม่จำเป็น ที่น่าสนใจค่ะก็คือผำมีกรดอะมิโนที่จำเป็นทุกชนิดค่ะ อีกทั้งตัวผำเนี่ยนะคะก็ยังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงกว่ากรดไขมันอิ่มตัวถึง 2 เท่า โดยปกตินะคะกรดไขมันไม่อิ่มตัวเป็นกรดไขมันที่ดีค่ะ ส่วนกรดไขมันอิ่มตัวเป็นกรดไขมันที่ทำลายสุขภาพเรานะคะ นอกจากนี้ผำก็ยังมีสารโอเมก้า 6 กับโอเมก้า 3 ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีในการบำรุงสมองนะคะ ในส่วนของฤทธิ์ผำมีสารต้านอนุมูลอิสระ เนื่องจากมีคลอโรฟิลล์อยู่ และก็ปริมาณคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในผำนะคะ มีสูงกว่าสาหร่ายเกลียวทอง นอกจากนี้เขาก็ยังมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และไม่เป็นพิษต่อเซลล์ในการศึกษาในหลอดทดลองค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผำก็คือผำเป็นพืชที่เติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพาะเลี้ยงง่ายให้ผลผลิตเยอะนะคะ เขาสามารถเพิ่มจำนวนเป็น 2 เท่าภายใน 48 ชั่วโมงเองค่ะ ดังนั้นผำจึงน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรในอนาคตค่ะ